สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกดัมใหญ่ของยามาฮ่านะครับอันนี้เป็นดัมใหญ่นะ อ่ามันมีคำถามถามเข้ามานะครับคำถามหนึ่งว่าไปซื้อผ้าเบรกมีโอมาใส่สปาร์คแล้วมันใส่ไม่ได้ นะครับอ่าเวลาไปซื้อเขาก็บอกของมีโอจะเอามาใส่สปาร์ค X เนี่ย มันใช้ไม่ได้นะครับสปาร์ค X นะครับเป็นผ้าเบรกดัมใหญ่เหมือนกันกับมีโอแต่ถ้าเป็นสปาร์ค R สปาร์ค Z นะครับ เอ็กซ์ วัน ตัวแรกๆจะเป็นดุมหลังเล็กนะครับมันจะเป็นผ้าเบรก วาย ร้อยนะครับแต่ตัวนี้เป็นผ้าเบรกมีโอนะครับสปาร์ค อ่าสปาร์ค อ่า อาร์ เอ็กซ์ สปาร์ค X สปาร์ค อาร์ เอ็กซ์ สปาร์ค Nano อ่า เอ็กซ์ วัน ตัวใหม่ๆนะครับอ่าสปาร์คหนึ่งสามห้าฟินจูปิเตอร์จะใช้เป็นผ้าเบรกตัวที่ทุกท่านได้เห็นเวลาที่ท่านไปซื้อเขาก็จะ จัดของเป็นของมีโอให้นะครับทุกท่านมันสามารถใส่ร่วมกันได้เลยนะครับมีโอหลังนะมีโอดำหลังนะครับมันจะเป็นผ้าเบรกใหญ่นะครับทุกท่านทีนี้ ปัญหาก็คือเขาบอกมาว่าซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้นะครับทำไมถึงใส่ไม่ได้นะครับอ่าเรามาดูกันตรงนี้นะครับที่ซื้อมาแล้วมันใส่ไม่ได้นี่เราดูตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้ ตรงหัวเนี่ยเห็นไหมมันมีด้านนูนกับด้าน อ่าด้านด้านด้านเว้ากับด้านนูนนี่เห็นไหมด้านเว้ากับด้านนูนเห็นไหม เวลาที่ท่านซื้อมาใส่นะครับเวลาที่ท่านซื้อมาใส่ท่านใส่กลับด้านหรือเปล่ามันก็เลยใส่ไม่ได้นะครับทั้งทั้งที่รถออโต้กับรถเกียร์มันก็ผ้าเบรกตัวเดียวกันนะครับจะเอาของ อาร์ เอ็กซ์ แซด มาใส่ก็ใส่ได้ถ้าเป็นผ้าเบรกดำใหญ่นะครับทุกท่านนี่ใส่ให้ถูกด้านนะครับเขาเวลาเขาใส่เขาให้เอาด้านเว้าลงนะ ให้เอาด้านเว้าลงแบบนี้นะครับให้เอาด้านเว้าลงแบบนี้ นะครับอ่าถ้าเราเอาด้านนูนลงมันเอาลงไม่ได้นะครับถ้าเราด้านนูนลงเนี่ย นะครับเห็นไหม มันจะใส่ไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับมันจะใส่ไม่ได้มันจะลอยนะครับทุกท่านอันนี้ก็ให้พิจารณาดูด้วยนะครับว่าเราใส่ถูกด้านหรือเปล่านะครับสำหรับผ้าเบรกนะครับทุกท่านนะทีนี้สปริง สปริงเนี่ยมันจะมีสองตัวเล็กแบบนี้นะครับเห็นไหมทิศทางของสปริงมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับทิศทางของสปริงมันไม่เหมือนกันนะเห็นไหม อ่าตะของอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้งอมาด้านเดียวกันอันนี้งอไปคนละข้างต้องใส่ให้ถูกด้านด้วยนะครับในส่วนของเรื่อง การ เจียร่องผ้าเบรกนะครับเจียร่องผ้าเบรกมีไว้สำหรับ มีไว้สำหรับไอ ระบายฝุ่นระบายขี้ผ้าเบรกเด้อตรงนี้เด้อ อ่าใช้ในการระบายฝุ่นระบายขี้ผ้าเบรกรีดน้ำออกจากจานเบรกเพื่อลดเสียงดังนะครับมัวให้มันดังอีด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 นั่นแหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่ะทีนี้นะครับก็ มาพูดถึงเรื่องของการประกอบนะครับอันดับแรกเราก็ดูก่อนนะทิศทางสปริงเขาให้เกาะให้เกี่ยวยังไง นะครับอ่า ทิศทางสปริงไอตัวที่นี้อยู่ฝั่งนี้นะครับไอตัวที่อ่าไปคนละด้านเนี่ยมันอยู่ด้านนี้อยู่ตรงนี้ไอตัวด้านเดียวกันอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทุกท่านอ่าเวลาเราประกอบนะครับ อันนี้ก็จะประกอบยากนิดนึงเพราะว่า อันข้างไอ้กล้องอยู่ใต้ข้างอ้าวเอ้ย กล้องอยู่ใต้ข้างน้อยนี่แหละนะครับ มันก็เลยเฮ็ดยากเนี่ยนิดนึง นะอ่ะก็เกี่ยวเข้าไปเลยเนี่ย นะครับ เกี่ยวเข้าไปเลย นี่ ดัดใส่นิดนึงนะครับ ใส่ด้านโน้นก่อนก็ได้ตัวเห็นบ่ อ่านี่ นี่เมื่อเราเกี่ยวแล้วเราก็ง้างแบบนี้ง้างเป็นลักษณะตัว V นะ ลักษณะตัว V เห็นไหม อ่าทุกท่านอาจจะมองไม่เห็นนะอ่าตรงนี้ก็ ดันลงก่อนด้านหนึ่งเนี่ยดันลงด้านหนึ่งก่อนแล้วก็หมุนมาอย่างเงี้ยนะแล้วก็ ดึงไปเลยดึงไปใส่แบบนี้ เนี่ย นะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านนะ ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยสำหรับการประกอบผ้าเบรกก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับทุกท่านนะก็ตามนี้เลยทำตามนี้เลยนะครับอ่าตรงนี้ นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับเซาะร่องผ้าเบรกนะครับมันก็มีข้อดีนะครับก็คือในเรื่องของระบายขี้ผ้าเบรกไม่ให้มันมีเสียงดังอีดอีดนั่นแหละอ่าแล้วก็ในเรื่องของ ในเรื่องของ การระบายความร้อนเวลาที่ไหลลงเนินยาวๆนะครับตรงนี้จะช่วยลดความร้อนของผ้าเบรกป้องกันผ้าเบรกเฟดป้องกันผ้าเบรกไหม้ได้ด้วยนะครับอ่ามันก็จะมีข้อดีแต่ข้อเสียก็คือถ้าใครเซาะร่องมากๆเซาะร่องลึกเกินไปผ้าเบรกอาจจะแตกอาจจะหักได้หรือนะครับ หรือ เซาะร่องมากเกินไปพื้นที่หน้าสัมผัสที่จะไปสร้างความฝืดกับจานเบรกมันก็มีน้อยมันก็เลยกลายเป็นเบรกไม่อยู่ระยะเบรกยืดยาวตรงนี้ก็มีส่วนเช่นเดียวกันนะครับทุกท่านก็เอาละในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนจบคลิปก็อาจจะมีคำถามว่าเห็นบางอาจารย์ทำไม นะครับทำไมเขาเอา อาจระบีทาสปริงก็คือ ช่วยนะครับอ่าหนึ่งละดุมล้อบางดุมมันอาจจะเบียดกันกับสปริงมันก็ช่วยลดเสียงดังสอง จระบีจะช่วยนะครับซับฝุ่นให้ฝุ่นมาเกาะอยู่ที่สปริงฝุ่นหรือว่าขี้ผ้าเบรกของเรานี่แหละนะครับอ่าเพื่อป้องกันไม่ให้ อ่าฝุ่นมันกระจายลงไปหาจานเบรกนะครับทุกท่านมันก็มีข้อดีของมันอยู่นะครับของการเอามาทานะครับทุกท่านนะแล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้สปริงขึ้นสนิมด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละนะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ